นี่หนูมั่นใจเลยว่าถ้าท่อนฮุกลง TikTok เนี่ยคนเล่นไม่ต่ำกว่าแสนคน
นี่
บรรดาเมียเมียต้องลุกขึ้นมาเล่นคอนเทนต์กันขนาดไหน
ใช่
ใช่
ตอบโจทย์มากกับคนที่เป็นเมียอะไรเงี้ยทุกคนต้องชอบแน่ๆ
ไหนๆนี่อารมณ์มาแล้วนะเจนนี่นะบทก็อยู่ในมือด้วยอ่ะเนื้อเพลงอยู่ในมือสักหน่อยได้ไหมพวกเราอยากฟังกันอารมณ์มันมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวลองดู
มองข้างซ้าย
เริ่มจากบอกข้าง
Let's go.
บอกข้างซ้ายที่นั่งเมียไม่อยากเสียชีวิตอย่าคิดหลอกกันบอกข้างซ้ายที่นั่งฉัน อย่าดึงดันท้าทายอำนาจเมียบอกข้างซ้ายที่นั่งเมียหรืออยากเสียชีวิตกระทันหันสะกดร่องรอยระดับโคนัน อย่าได้ฝันคิดว่าฉันนั้นโง่
อ่ะต่อเลยต่อเลยมา
เป็นไหพี่เป็นไหผู้ชาย
เดี๋ยวจะมีคนลอง
โอเคโอเคค่ะ
เหมือนโต้อะ
แทรกลองแทรกอ่ะ Let's go.
ลิปสติกของใคร
โอ้ยไม่รู้เลยเอามาจากไหนน่ะ
อายแชโดว์ของใคร
บ้าหรือเปล่าไม่ใช่ของพี่
กิบติดผมของใครอะ
ไม่รู้ล่ะ
ลายการ์ตูนอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไปเอามาหรอก
นี่แปรงพับของใคร
ไม่ใช่ของพี่
นี่เส้นผมของใคร
ไม่เคยแวะไปเอาที่ไหนเลย
คิดว่าโง่หรือไงอะฮะไม่รู้หรือยังไงว่ารถคันนี้ที่ฉันนั่งกันอยู่ทุกวันน่ะก็รถมันเป็นของฉันน่ะ
อะ จะบ้าหรือเปล่า ไอ้พี่ไม่ใช่ผัวหนูนะ
ขอโทษค่ะ
โคตรดีโคตรดี
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ภาพเมื่อสักครู่คือภาพที่คุณจินตนาการไว้เลยไหมเจนนี่ยังมาร้องแล้วมีพี่แจ๊สช่วยด้วยเมื่อกี้สุดยอดนะ
โห เกินเลยครับเกินความคาดหมายเลยครับ